ปีนี้เราเปิดสวนนะคะวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะในวันงานนะคะในวันงานหรือ ตอนนี้ก็ได้นับตั้งแต่ที่เห็นคลิปนี้เลยนะคะสั่งจอง สอง กิโลขึ้นไปส่งฟรีนะคะแถมน้ำพริกอินทผลัมให้ด้วยให้สองสูตรเลยให้ไปลองชิมกันดูสำหรับท่านที่ไม่ได้สั่งจองนะคะมาในงานมาเที่ยวชมสวนแน่นอนนะคะท่านได้ชมชิมฟรีอยู่แล้วนะคะได้ชิมได้ชม ฟรีอยู่แล้วนะคะและสั่งอินทผลัมกลับบ้านในวันงานเราจะมีของแถมให้ท่านอีกมากมาย สวัสดีค่ะก็มาพบกับ ED WOOD FARM อีกครั้งหนึ่งนะคะ by กรณิตนะคะอีทเองนะคะ วันนี้ก็อยากจะ พูดถึงเรื่องงานเปิดสวนนะคะไร่อินทผลัมบ้านสวนสระเพลงก็จะเป็นปีที่สามนะคะเป็นปีที่สามซึ่งสวนนี้เป็นสวนทดลองเป็นสวนแรกของโลกเลยนะคะที่ เป็นต้นอนุบาลลงปลูกนะคะเพราะว่าการนับการนับอายุของการปลูกนะคะในอินทผลัมเรานับแตกต่างกันจะไม่เหมือนกับต้นไม้อื่นซึ่งนับกันอย่างต่อเนื่องนะคะ อินทผลัมเนี่ยเราเริ่มนับตั้งแต่หน่อนะคะต้นนี้ไม่มีหน่อให้เห็นหน่อเนี่ยนะคะเขาจะเอาเลือกหน่อที่ได้อายุที่สมบูรณ์นะคะเอาไปคว้านเอาเนื้อเยื่อที่อยู่ตรงกลาง เท่ากับเหรียญสิบนะคะแล้วเอาไปปั่นเป็นเนื้อเยื่อเป็นต้นอินทผลัมนะคะหนึ่งหน่อนะคะขยายพันธุ์ได้ถึง ห้าพัน ต้นนะคะทีนี้ต้องอยู่ในห้องแลบนะคะสองปีนะคะพอออกจากสองปีปุ๊บนะคะออกมามาอยู่ในกรีนเฮาส์ นะคะมาอยู่ในกรีนเฮาส์นะคะอีกสิบแปดเดือน นะคะทีนี้เขาไม่ได้บวกรวมกันนะคะสองปีกับอีกสิบแปดเดือนเป็นสามปีเขาไม่ได้นับนะคะ เขานับแค่สองปีออกมาจากห้องแลบมาอยู่ในกรีนเฮาส์อีกสิบแปดเดือนก็คือเขานับก็แค่เริ่มต้นที่มาอยู่ในกรีนเฮาส์สิบแปดเดือนสิบเก้าเดือนยี่สิบเดือนเขาจะนับไปเรื่อยๆนะคะจนเอามาส่งให้เราเมื่อมาถึงเรานะคะเราก็มานับอนุบาลลงถุงลงปลูกอีกหนึ่งปีนะคะหรือหกเดือนก็ได้จริงๆแล้วการอนุบาลต้นกล้านะคะเราไม่จำเป็นต้องหนึ่งปีแต่ทำไมอีทรับฝากนะคะรับฝากต้นกล้าเนี่ยหนึ่งปีสาเหตุก็คือ เราต้องหมักหลุมนะคะหมักหลุมเตรียมดินนะคะหมักเพื่อให้มันเป็นปุ๋ยนะคะเปลี่ยนจากขี้เปลี่ยนจากวัตถุดิบต่างๆที่เราใส่ลงไปเนี่ยในดินนะคะเพื่อเป็นการปรับสภาพดินข้างล่างนะคะปรับสภาพนิเวศในดินให้สมบูรณ์มันใช้เวลาหนึ่งปีเพราะฉะนั้นอีทก็เลยต้องรับฝากนะคะอนุบาลต้นกล้าไว้ให้หนึ่งปีมันจะได้แมทกันพอดีแต่ถ้าบางคนที่ หมักไว้แล้วหมักไว้เต็มที่แล้วปีหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นการอนุบาลต้นกล้าของเราเนี่ยแค่หกเดือนก็ได้แล้วนะคะไม่จำเป็นต้องหนึ่งปีหกเดือนกำลังพอดีพอดีเลยกำลังสวยเพราะรากกำลังเดินแล้วก็เส้นรากแข็งแรงแต่บางคนถามว่าสามเดือนได้ไหมใจร้อนยังไม่ได้นะคะสามเดือนรากมันยังเป็นถั่วงอกอยู่มันเปราะบางนะคะมีการมูฟเมื่อไหร่ปุ๊บรากหักมันก็เริ่มต้นใหม่นะคะไม่แข็งแรงทีนี้ส่วนนี้นะคะเราอนุบาลเสร็จแล้วส่วนที่เหลือจากหนึ่งปีปุ๊บเรามาอนุบาลเป็นต้นใหญ่เป็นไซส์สามหมื่นเราอนุบาลตรงนี้แล้วเอามาลงปลูกนะคะปลูกปีสองพันสิบแปดนะคะปีสองพันสิบเก้าให้ผลผลิตอายุเพียงหนึ่งปีตรงนี้นะคะก็หลังจากที่เราด้านหลังเป็นที่เราปลูกแปลงใหญ่แล้วนะคะสี่ร้อยต้นปลูกปีสองพันสิบแปด สองพันสิบเก้าเราเปิดสวนครั้งแรกวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมสองพันสิบเก้าโดยมีท่านมนัญญาไทยเศรษฐ์นะคะรัฐมนตรีช่วยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มาเป็นประธานเปิดงานให้เราในวันนั้นนะคะ
ก่อนอื่นดิฉันต้องขอชื่นชม ในความตั้งใจของคณะผู้จัดงานที่มีการรวมกลุ่มเกษตรกร ปลูกอินทผลัมที่คิดไอเดียการร่วมทำด้วยการช่วยเหลือตัวเองนะคะไม่ต้องรอภาครัฐหรือภาคเกษตร เราจะเดินคู่ไปด้วยกัน เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะคะค่ะสุดท้ายนี้ดิฉันขออวยพรให้การจัดงานครั้งนี้ประสบความสำเร็จอย่างยิ่ง บัดนี้ได้เวลาอันสมควรและดิฉันขอเปิดงาน เปิดสวนและเปิดตลาดอินทผลัมสดณสาย พันธุ์บาฮีณไร่อินทผลัม สวนสระเพลงณบัดนี้ขอให้พระเจ้าคุ้มครองทุกท่านค่ะ
สาม สอง หนึ่งเชิญค่ะ
ก็ได้เป็นสักขีพยานให้กับทุกคนให้กับชาวอินทผลัมทั่วประเทศนะคะได้เห็นว่าลงเพียงหนึ่งปีก็ให้ผลผลิตทุกคนได้ชิมได้ชมได้ช็อปกันในวันนั้นอย่างเต็มอิ่มนะคะวันนี้นะคะก็ได้อาจจะสามปีแล้วนะคะนี่ก็คือต้นอายุสามปี วันนี้วันที่สิบมิถุนายนนะคะสิบมิถุนาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เหลืองแล้วนะคะเหลืองแล้วครั้งแรกนะคะครั้งแรกในปีแรกที่เราเปิดสวนก่อนวันเปิดสวนเรามีการจัดอินทผลัมบุฟเฟ่ นะคะจัดอินทผลัมบุฟเฟ่ก็คือให้กินอินทผลัมได้เต็มที่พร้อมทั้งมีการอบรมด้วยเรียนรู้เรื่องอินทผลัมว่าขนาดไหนสีแบบไหนถึงตัดขายได้ถ้าอย่างนี้ขายได้ยัง ยังนะคะยังนะคะ อืม ยังเขียวอยู่ แต่ถ้า ขออนุญาตนะคะเคี้ยวไปพูดไป แต่ถ้าปลิดจากต้นแล้วกัดแล้วเคี้ยวเลยไม่ฝาด ไม่ฝาดนะคะ แต่ถ้า ปลิด เอากลับบ้าน แล้วกัดวันพรุ่งนี้ฝาดแน่นอน เพราะว่าสายน้ำตาลถูกตัด สารแทนนินจากผิวจะขึ้น เพราะฉะนั้นความฝาดจะตามมา ปลิดเดี๋ยวนี้กินเดี๋ยวนี้ไม่ฝาดเลยเห็นไหมคะเคี้ยวอยู่แต่ไม่ฝาดเลย กรอบอร่อยนะคะ แต่ข้างหลังของอีทนี่คือต้นอายุลง ปีครึ่งนะคะพอหลังจากเราจัดงานเสร็จปุ๊บนะคะปีที่สองเราก็ลงปลูกต้นนี้นะคะเพราะฉะนั้นนี่คือการให้ผลผลิตครั้งแรกนะคะต้นข้างหลังนี่คือผลผลิตครั้งแรกอายุลงต้นลงปลูกหนึ่งปีเท่านั้นนะคะหนึ่งปีเท่านั้นนะคะก็จะเห็นว่าต้นถ้าบางคนถามว่าปีแรก จะเอาไว้กี่ช่อดี ทีนี้อยากจะบอกว่าจะเอาไว้กี่ช่อเนี่ยให้ดูต้นเป็นหลักนะคะถ้าต้นไซส์นี้ใหญ่ขนาดนี้นะคะก็ปล่อยเขาได้ตามสบาย นะแต่ถ้าอยากจะให้ผลผลิตมันลูกใหญ่นะคะเราก็ ตัดทิ้งเลยเป็นช่ออีจะไม่แต่งช่อนะคะจะไม่ปลิดนะคะมาดูว่าเราไม่ได้แต่งช่อเลยทีนี้แต่ละช่อความสมบูรณ์นะคะในการกินอาหารของมันไม่เหมือนกันอยากให้มาดูตรงนี้นะคะพอเราไม่แต่งช่อเนี่ยช่อที่มันไม่สมบูรณ์มันจะเป็นยังไงมาดูนะคะเราไม่ได้แต่งทีนี้ที่เราไม่ยังไม่เก็บออกนี่คือให้ดูอ่าลูกไหนที่ไม่สมบูรณ์นะคะอ่าลูกไหนที่ไม่สมบูรณ์นะคะมันจะถูกลูกที่สมบูรณ์เบียด นะคะเบียดจนหลุดพอหลุดแล้วนี่แหละอันตรายซึ่งเราจะต้องเก็บออกเพราะถ้าเราไม่เก็บออกมันจะแห้งและเป็นเชื้อรา พอมันเป็นเชื้อรามันจะลามไปในผลดี นะคะเพราะนั้นต้อง <coughs> เก็บออกนะคะ ลูกที่มันกินอาหารไม่ทันเพื่อนนะคะเขาก็จะเบียดมันออกแล้วมันก็จะแห้งอย่างนี้นะคะเนี่ยเห็นไหมคะ เขาก็จะเบียดออกจนหลุดนั่นแหละค่ะ นะคะเนี่ยคือนี่แสดงว่าถ้าเอาไว้นี่คือ อ่านี่มันไม่แข็งแรงนะคะไม่แข็งแรงเขาก็จะถูกเบียดออกพวกที่ไหนแข็งแรงเขาก็จะอยู่เพราะฉะนั้นเวลาเราเก็บนะคะเราจะไม่รู้ว่าอันไหนแข็งแรงอันไหนไม่แข็งแรงอันนี้แยกออกเป็นแฉกเป็นสามง่ามสามง่ามด้วยเนี่ย แปลกๆนะคะสำหรับช่อนี้ที่ให้ดูนะคะก็คือให้ดูว่าความสมบูรณ์ของมันเป็นยังไงนะคะเราเราไม่แต่งนะคะ ข้ามมาฝั่งนี้เราไม่แต่งแต่ถ้าไหนที่ไม่สมบูรณ์มันจะถูกเบียดออกไปเองนะคะเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องหมั่นมาเปิด นะคะเปิดเพื่อให้ที่เขาล่วงหลุดแล้วเนี่ยให้หลุดออกเขาจะถูกเบียดออกเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องนึกถึงว่าถ้าเวลาต้นมันสูงขึ้นไปเราออกไม่ได้หรอก นะคะเราปีนขึ้นไปออกไม่ได้มันก็ต้องแต่งอย่างนี้นะคะทีนี้ดูในแต่ละช่อถ้าดูช่อนู้นจะเห็นว่ามีบางช่อเหลือง นะคะมีบางช่อเหลืองก็คืออาจจะติดก่อนหรือการกินอาหารแต่ละเมล็ดนะคะไม่เหมือนกันหนึ่งเมล็ดในนี้ก็คือหนึ่งสายพันธุ์นะคะจะจะเรียกว่าบาฮีอีกไม่ได้นะคะเพราะเขาจะมีเกสรมี ดี เอ็น เอ ของพ่อซึ่งซึ่งเป็นเกสรตัวผู้กับตัวเมียผสมกันเขาก็จะได้ ดี เอ็น เอ ใหม่นะคะก็จะได้สายพันธุ์ใหม่ซึ่งรสชาติสีสันและขนาดอาจแตกต่าง ไปจากแม่นะคะไม่ใช่อาจแตกต่างนะคะแตกต่างเลยนะคะไปจากแม่นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะปีนี้เราเปิดสวนนะคะวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ นะคะในวันงานนะคะในวันงานหรือ ตอนนี้ก็ได้นับตั้งแต่ที่เห็นคลิปนี้เลยนะคะสั่งจองนะคะสั่งจองให้เราส่งทางไปรษณีย์ส่งฟรีนะคะสองกิโลขึ้นไปนะคะสองกิโลขึ้นไปส่งฟรีนะคะแถมน้ำพริกอินทผลัมให้ด้วยนะคะแถมน้ำพริกอินทผลัมให้ด้วยให้สองสูตรเลยนะคะสองสูตรเลยที่เรามีก็คือสูตรไก่กรอบนะคะกับสูตรสมุนไพรนะคะให้ไปลองชิมกันดูจะได้เป็นแนวทางในการแปรรูปในสวนของท่านเองนะคะต้องจองเท่านั้นนะคะต้องจองเท่านั้นนะคะตั้งแต่สองกิโลขึ้นไปนะคะ ท่านที่มาในงานนะคะสำหรับท่านที่ไม่ได้สั่งจองนะคะท่านที่ไม่ได้สั่งจองมาในงานมาเที่ยวชมสวนแน่นอนนะคะท่านได้ชมชิมฟรีอยู่แล้วนะคะได้ชิมได้ชม ฟรีอยู่แล้วนะคะและสั่งอินทผลัมกลับบ้านในวันงานเราจะมีของแถมให้ท่านอีกมากมายเจ้าเดิมก็คือน้ำพริกอินทผลัมนะคะน้ำพริกอินทผลัมทั้งสองสูตรนะคะสองกิโลขึ้นไปสั่งในงานจะได้ของแถมนะคะอาจจะเป็นอินทผลัมแถมเพิ่มอาจจะเป็นอะไรที่พิเศษพิเศษเราขอปิดไว้ก่อนนะคะเพราะฉะนั้นถ้ามาในงานจะพิเศษกว่าส่งหรือสั่งกลับบ้านนะคะเพราะฉะนั้นพบกันวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะทีนี้งานอบรมวันที่ ยี่สิบหก นะคะเราจะมีการจัดอบรมนะคะให้ความรู้เกี่ยวกับการปลูกอินทผลัมนะคะการดูแลรักษาการใช้ปุ๋ยใช้ยานะคะอย่างถูกต้องนะคะโดยท่านจะได้เห็นต้นที่เป็นตัวอย่างนะคะแล้วก็ในวันอบรมนะคะเราจะมีพิเศษให้กับผู้ที่เข้าอบรมด้วยนะคะก็คือหนึ่งท่านจะได้ของชำร่วยกลับบ้านเช่นน้ำอินทผลัมสกัดเย็นนะคะแล้วก็น้ำพริกอินทผลัมทั้งสองสูตรก็คือสูตรไก่กรอบสูตรสมุนไพรนะคะสบู่อินทผลัมนะคะพร้อมทั้งท่านจะได้ ตัดอินทผลัมเรียนรู้วิธีการตัดอินทผลัมจากช่อด้วยมือของท่านเองกลับบ้านติดไม้ติดมือไปฝากคนทางบ้านด้วยนะคะอย่าลืมนะคะบัตรนะคะค่าใช้จ่ายในการอบรมนะคะเราก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเนาะเพราะมีอาหารกลางวันมีอะไรที่จะต้องเป็นค่าใช้จ่ายตรงนี้นะคะค่าใช้จ่ายอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะให้จองมาล่วงหน้านะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ ทีนี้ใครจองก่อนนะคะ ก็จะมีรางวัลให้นะคะ แล้วแต่ลำดับจะมีตัวเลขนะคะ ท่านที่มา walk in เข้ามาในงาน ท่านจะไม่มี number นะคะ ท่านจะไม่มี number ท่านจะไม่มี number ในการจับฉลากนะคะ เพราะฉะนั้นท่านต้องจองเข้ามานะคะ เราจะไล่ statement จะเป็น number ของท่านเพื่อเอามาจับฉลากนะคะ รางวัลนะคะ มโหฬารรางวัลนี้ท่านต้องชอบแน่นอน เราขออุบไว้ก่อนว่ามันคืออะไรนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่ต้องการความรู้อยากปลูกสนใจนะคะ ก็ให้จองอบรมมาได้เลยนะคะ วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ แล้วพบกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ